พาใจของคุณกลับบ้านเพื่อความสุขสงบที่แท้จริง ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง krumaprang Power.insideout ค่ะ วันนี้ครูปังจะมาพูดถึงเรื่องของการพาหัวใจของคุณกลับบ้านนะคะ หมายถึงยังไงนะ หมายถึงว่าทุกวันนี้อะค่ะ เราใช้ชีวิตอยู่กับสังคมที่มีแต่ความเร่งรีบ คุณต้องรีบสำเร็จ คุณต้องรีบไปทำงานให้ทัน คุณต้องเผชิญกับความกดดันต่างๆ เผชิญกับความเครียดต่างๆ นานา โดยที่คุณเนี่ยค่ะ ลืมพาตัวเองกลับบ้าน บ้านในที่นี้คือบ้านภายในจิตใจของคุณนี่แหละ กลับเข้ามาสู่โลกภายใน กลับเข้ามาที่หัวใจดวงน้อยๆของคุณเนี่ย ที่ทุกวันนี้เขาทำงานหนักเหลือเกิน แต่คุณน่ะเพิกเฉย คุณลืมเขา แล้วคุณก็รู้สึกเครียด คุณมีโรคนู่นโรคนี่ หรือว่าคุณรู้สึกคุณเริ่มสุขภาพไม่ดี สิ่งเหล่านี้ค่ะ คือสัญญาณที่ร่างกายของคุณเนี่ย และจิตใจของคุณกำลังบอกว่าตอนนี้เนี่ยถึงเวลาที่คุณต้องพาหัวใจของคุณเนี่ยกลับบ้านแล้วนะคะ ซึ่งถ้าคุณนะคะได้โผล่เข้ามานะคะ ไม่ได้โผล่เผลอ <laughs> เผลอกดเข้ามาในคลิปวิดีโอนี้นะคะ แสดงว่าเป็นสัญญาณหนึ่งนะคะ ที่จักรวาลกำลังบอกว่า คุณกลับมาได้แล้วนะ กลับมาที่หัวใจของตัวเองได้แล้วค่ะ ซึ่งครูปังเองเนี่ยก็เล่าประสบการณ์ส่วนตัวให้ฟังนะ ว่าจริงๆแต่ก่อนเป็นคนที่ค่อนข้างเร่งรีบมากกับชีวิต รู้สึกว่าตื่นเช้ามาฉันก็รีบแล้ว ฉันต้องรีบกิน ฉันต้องรีบออกไปข้างนอก แล้วก็แบบว่าทุกวันก็คือจะคิดแต่ว่าวันนี้ฉันต้องทำอะไรบ้าง ตึ๊ดๆๆๆๆๆ ทุกอย่างแบบแน่นไปหมดอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็ใช้ชีวิตด้วยความเร่งรีบ แล้วก็รู้สึกว่าตัวเองเครียดตลอดเวลา มีอาการปวดหัว มีอาการนอนไม่หลับ แล้วทำให้ครูปังรู้สึกว่าสภาพชีวิตอะมันไม่โอเคเลย คุณภาพชีวิตที่เหมือนจะดีแต่มันก็ไม่ดีสักที นึกออกเปล่า ถ้าใครเป็นเหมือนกันน่าจะเข้าใจนะคะว่าครูปังหมายถึงอะไร ซึ่งพอครูปังแบบ มาทบทวนตัวเองอะค่ะ อยู่ในช่วงเวลาที่แบบ เฮ้ย ทุกวันนี้ฉันเครียดเกินไปหรือเปล่า ทุกวันนี้เนี่ยฉันใช้ชีวิตด้วยความเร่งรีบ แล้วมัวแต่คิดถึงปัญหาที่ฉันมีในชีวิตอะ จนลืมกลับมาถามหัวใจตัวเองว่าทุกวันนี้หัวใจฉันเป็นยังไงบ้าง ตอนนี้ฉันมีความรู้สึก ยังไงบ้างกับชีวิตตัวเอง ซึ่งพอครูปังได้กลับมามีเวลาตกผลึกกับตัวเองแล้วอะค่ะ กลับเข้ามาสู่ความเงียบที่หัวใจ กลับมาใช้กลับมาอยู่กับธรรมชาติมากยิ่งขึ้น อย่างวันนี้ครูปังมาที่สวนอย่างเงี้ยค่ะ คือเป็นการที่เรากลับมาชาร์จพลัง กลับเข้ามาถามตัวเองสักคำว่าวันนี้ฉันเป็นยังไงบ้าง โอเคว่าคุณอาจจะถามคนอื่นนะว่าคุณเป็นยังไงบ้างใช่เปล่า แต่คุณน่ะกลับลืมถามตัวเอง หรือบางทีคนอื่นถามว่าคุณเป็นยังไงบ้าง คุณกลับตอบว่าฉันสบายดี ทั้งๆที่ความจริงแล้วอะคุณไม่ได้สบายดีเลยอะ จริงเปล่า <laughs> เอาจริงๆ เอาจริงๆ ครูปังเป็น เวลาคนอื่นถาม เป็นไงบ้างสบายดีไหม ตอบ อ๋อ สบายดี ข้างในบอกเปล่า ไม่ ตอนนี้ฉันแบบ ฉันรู้สึกร่างกายไม่โอเคเลย ตอนนี้จิตใจฉันไม่โอเคเลย แต่ฉันฝืนหน้ายิ้มบอกไปว่าฉันสบายดีค่ะ นะคะ ไม่ค่ะ ไม่ <laughs> ไม่สบายดีนะคะ บางทีมันถึงเวลาที่เราต้องกลับมา detox อะหมายถึงว่า detox ทั้งร่างกายแล้วก็จิตใจของคุณน่ะ ทั้งสองอย่างนี้มันเชื่อมโยงกันนะ การที่คุณมีสัญญาณต่างๆในร่างกายนะคะ ไม่ว่าคุณอาจจะแบบว่ามีภาวะอาการท้องอืด มีอาการนอนไม่หลับ มีอาการสิวขึ้นเยอะ หรือแบบอารมณ์แปรปรวน ปวดหัวอะไรอย่างเงี้ย นี่ก็คือสัญญาณที่ร่างกายกำลังบอกคุณใช่เปล่า หรือสัญญาณทางจิตใจของคุณน่ะ บางทีคุณจะรู้สึกว่า เฮ้ย มันเครียดเกินไป มันกดดันเกินไป แล้วคุณรู้สึกว่าชีวิตของคุณมันมีอะไรมากกว่านี้อะ และนี่คือสัญญาณที่ higher self อะ ตัวคุณน่ะค่ะ ข้างในอะกำลังบอกอยู่ว่าสิ่งที่คุณทำมันไม่ใช่ ดังนั้นเนี่ย การที่คุณฟังเสียงร่างกาย ฟังเสียงจิตใจจากสัญชาตญาณของคุณเนี่ย อันนี้คือ step แรกที่คุณเนี่ยได้เริ่มกระบวนการพาหัวใจของคุณกลับบ้านแล้วค่ะ โอเคไหมนะ ทีนี้ค่ะกระบวนการพาตัวเองกลับบ้านเนี่ยจริงๆไม่ยากนะ เพียงแต่ว่าครูปางอะขอเวลาของคุณค่ะ แค่วันละประมาณ10นาทีต่อวันที่คุณเนี่ยจะใช้เวลาอยู่เงียบๆอยู่กับตัวเองโอเคเปล่าอยู่กับตัวเองในที่นี้ก็คือคุณอาจจะอยู่ในห้องนอนของคุณแล้วก็ เข้ามาสำรวจข้างในร่างกายของคุณกลับมาถามหัวใจของคุณว่าตอนนี้คุณเป็นยังไงบ้างหรือคุณอาจจะใช้เวลาอยู่กับธรรมชาติออกมาเดินที่สวนสาธารณะสัก5-10นาทีกลับเข้ามา connect กับธรรมชาติจริงๆไม่ใช่ว่าคุณเดินแล้วคุณก็คิดถึงปัญหาคิดถึงอนาคตคิดถึงอดีตคิดถึงเพื่อนร่วมงานอะไรอันนี้ไม่ใช่นะคะอยู่กับปัจจุบันในที่นี้หมายถึงว่าให้คุณเนี่ยอยู่กับธรรมชาติแล้วก็ดื่มด่ำกับต้นไม้กับเสียงนกเนี่ยได้ยินเสียงนกไหม <laughs> อยู่กับบรรยากาศรอบๆอันนี้คือการที่คุณอยู่กับ present moment อยู่กับปัจจุบันขณะ ซึ่งพอคุณทำแบบนี้แล้วอะค่ะคุณอาจจะค้นพบ คำตอบอะไรบางอย่างที่ หัวใจของคุณน่ะกำลังบอกว่าคุณควรทำสิ่งนี้นะ แล้วอีกอย่างหนึ่งอะค่ะเวลาที่คุณพาหัวใจของคุณกลับบ้านกลับเข้ามาอยู่กับตัวเองเนี่ย สิ่งเนี้ยค่ะคือการที่คุณน่ะกำลัง connect กับตัวคุณจริงๆอะ คุณลองสังเกตนะทุกวันนี้ความคิดของคุณน่ะมันมัวแต่คิดถึงปัญหาที่คุณมีสิ่งที่คุณต้องทำหรือแบบอดีตที่มันจบไปแล้วแล้วคุณก็กลับมาคิดวนไปวนมาแคร์เรื่องคนอื่นกลับไปสนใจเรื่องชาวบ้านจนคุณลืมตัวเองเอาจริงๆหรือบางทีคุณก็มัวแต่โฟกัสกับงาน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 เงินงานเงินงานเงินสรุป งานกับเงิน อาจจะไปได้ดีนะแต่หัวใจของคุณพังมากเลยอะคุณรู้สึกคุณเครียดคุณเริ่มมีปัญหาสุขภาพต่างๆอะ สิ่งนี้อะค่ะคือสิ่งที่คุณควรจะฟัง โอเคว่าแล้วพาตัวเองเนี่ยกลับมาที่หัวใจของคุณเนี่ยแหละ และอีกอย่างนะคะที่จะแนะนำนะ นอกจากที่คุณหาเวลาว่างๆในการกลับเข้ามา connect กับหัวใจของคุณแล้วเนี่ยค่ะ ครูปังก็ยังแนะนำให้ทุกคนฝึกนั่งสมาธินะ ครูปังรู้ค่ะว่าถ้าคุณเป็นแบบคนที่เพิ่งเริ่มฝึกนั่งสมาธิใหม่ๆอ่ะมันยากนะ การที่คุณจะพาลิงที่แบบกระโดดโลดเล่นทั้งวันกลับเข้ามาอยู่ที่หัวใจของคุณหรือกลับเข้ามาที่ present moment กับปัจจุบันเนี่ย มันค่อนข้างยากนะ อารมณ์เหมือนแบบคุณจับเด็กที่แบบซนมากๆแล้วกลับมานั่งสมาธิอะนึกออกเปล่า จิตใจคุณก็เหมือนเด็กซนๆคนนั้นน่ะเหมือนลิงอะที่แบบมันไม่อยู่นิ่งในแต่ละวันอะภายใน1วินาทีคุณมัวคิดตึ๊ดๆๆๆไปแล้วไม่รู้กี่เรื่องนึกออกเปล่าดังนั้นการที่คุณน่ะค่ะกลับมาฝึกนั่งสมาธิ สิ่งเนี้ยค่ะคือการที่คุณพาตัวเองกลับมาอยู่กับร่างกายกลับมาอยู่กับปัจจุบันขณะ แล้วนี่คืออีกสิ่งหนึ่งที่สามารถทำให้คุณเชื่อมต่อกับหัวใจของตัวเองได้ในระหว่างการนั่งสมาธิ และตอนนี้ข่าวดีนะคะ krumaprang เนี่ยมีคอร์สนะคะนั่งสมาธิ 10 วันฟรีนะคะในช่วงเทศกาลกินเจนะที่ประเทศไทยนะคะก็คือเริ่มวันที่ 3 ตุลาคมนะคะเป็นระยะเวลา 10 วันที่อยากทุกคนเนี่ยมาชำระนะคะทั้งเรื่องของอาหารใช่ไหมคะทานเจทานมังสวิรัติแล้วก็ได้มีการฝึกนั่งสมาธิด้วยก็อยากที่จะแจกนะคะเพื่อให้ คนที่แบบอยากที่จะฝึกการนั่งสมาธิได้กลับมา connect กับตัวเองอีกครั้งหนึ่งนะถ้าใครสนใจก็สามารถ add มาได้นะคะที่ LINE @krumaprang นะ นอกจากการฝึกนั่งสมาธิแล้วเนี่ยค่ะอีกสิ่งหนึ่งนะคะที่คุณควรทำในการพาหัวใจของคุณกลับบ้านเนี่ยจริงๆน่ะเรื่องของการสำรวจความคิด สิ่งนี้สำคัญเหมือนกันสำรวจความคิดในนี้หมายถึงอะไรนะคะหมายถึงว่าถ้าทุกวันนี้เนี่ยคุณโฟกัสกับปัญหาคุณโฟกัสกับสิ่งที่คุณไม่พอใจในชีวิต สิ่งเหล่านี้คือการที่คุณกำลังส่งจิตออกข้างนอกใช่เปล่าดังนั้นเนี่ยการที่คุณจะพาจิตตัวเองกลับบ้านเนี่ยค่ะคือการที่คุณมาสำรวจ อารมณ์สำรวจความรู้สึกสำรวจความคิดที่เกิดขึ้นในแต่ละวันแล้วรู้ pattern ว่าเฮ้ยอ๋อนี่มันความคิดเชิงลบที่ฉันมีนี่นานี่มันความคิดที่ฉันคิดแต่ปัญหานี่นาโอเคฉันรู้แล้วนะฉันรู้แล้วฉันวาง โอเคเปล่ารู้ตัวรู้ตนและสิ่งนี้ก็คือเชื่อมกับการฝึกการนั่งสมาธิเหมือนกันค่ะถ้าสมมุติคุณฝึกนั่งสมาธิแล้วเนี่ยแล้วคุณน่ะจะรู้สึกว่าตัวเองอะสามารถมีความคิด ที่แบบรู้เท่าทันอารมณ์มากยิ่งขึ้นว่าง่ายๆนะคะ ทีนี้นะนอกจากนี้ค่ะขออภัยผม <chuckles> ลมแรงนะคะลมแรง ทีนี้ค่ะนอกจากการที่คุณเนี่ยรู้ตามอารมณ์แล้วนะคะครูปังมองว่าการที่คุณเนี่ยเลือกสิ่งที่คุณเสพอะสิ่งเนี้ยคือสิ่งที่สำคัญเหมือนกัน การที่คุณจะพาหัวใจกลับบ้านน่ะแต่ทุกวันนี้คุณไถฟีดมือถือยังไม่หยุดไม่ยั้ง ไถทุกวัน ว่างฉันไถ ว่างไม่ได้ ฉันอยู่กับปัจจุบันไม่ได้ ฉันต้องหาอะไรขึ้นมาเปิด จริงไม่จริง จริงพิมพ์จริงด้วยนะ คอมเมนต์มาด้วยว่าจริงนะคะ ครูบังก็เป็นนะคะ <laughs> ครูบังไม่ใช่มนุษย์พิเศษอะไรที่แบบฉันจะไม่เป็นตามที่ฉันพูดเลยนะ คือที่พูดคือเป็นไง เป็น โอเคป่ะ เป็น ก็คือชอบเปิดอะไรอ่ะ เวลาว่าง กินข้าวอย่างเงี้ย คือไม่มีสติกับปัจจุบัน ฉันกินข้าวไปฉันต้องหาอะไรเปิดมาด้วยอ่ะ เพื่อ ใช่ป่ะ <laughs> แล้วพอคุณกินไปดูไปปรากฏคุณยังไม่ทันรับรู้รสชาติอาหารเลยมันหมดแล้วอย่างเงี้ย ทำให้คุณแบบอยากอาหารต่อ ซึ่งครูมันก็มาสังเกตตัวเอง จริงนะ ในช่วงเวลาที่ฉันแบบว่ากินข้าวไปดูไปอ่ะ เหมือนเราไม่รับรสชาติอาหารเลยอ่ะ แต่ทางกลับกันค่ะ ถ้าเราแบบ นั่งโฟกัสกับการทาน อาหารรสชาติเป็นอย่างนี้นะ สัมผัสรสชาติอะไรอย่างเงี้ย คุณจะรู้สึกว่าอาหารมันอร่อยขึ้น แล้วทำให้คุณแบบไม่กินมากจนเกินไป โอเคว่าอิ่มเร็วขึ้น อันเนี้ยค่ะ คือการที่คุณกลับมาโฟกัส กับ ปัจจุบัน โอเคป่ะ นะ อันนี้ก็อีกเทคนิคนึงนะคะ ที่ครูปังอยากที่จะแนะนำให้นะ และนะคะ ถัดมาเลยนะ ในการที่คุณจะพาหัวใจของคุณกลับบ้านเนี่ย ก็คือเรื่องของสภาพแวดล้อม สภาพแวดล้อมในที่นี้หมายถึงอะไรนะคะ หมายถึงว่าคือสังคมที่คุณอยู่ สังคมที่คุณอยู่เนี่ยก็เป็นอีกอย่างหนึ่งที่สำคัญ แต่ไม่ใช่ว่าแบบคุณบอกว่าครูมะปรางตอนนี้แบบสังคมค่อนข้าง toxic มาก อยากจะลาออกออกไปได้ไหมนะคะ ไม่ต้องขนาดนั้นก็ได้นะคุณ เพียงแต่ว่าคุณต้องเลือกคบคนให้ดี การที่คุณอยู่กับคนที่แบบบ่นด่าชีวิตตัวเองมากๆอ่ะ มันก็ทำให้คุณกลายเป็นคนแบบนั้นอ่ะ เหมือนคุณเคยได้ยินแบบเขาบอกว่าคุณจะเหมือนกับคน5คนที่คุณอยู่ใกล้ๆอ่ะ เหมือนกันค่ะ ถ้าวันนี้คุณอยากจะพาหัวใจของคุณกลับบ้านอ่ะ การที่คุณเลือกคบคน คนที่คิด positive คนที่รักตัวเอง คนที่รักการช่วยเหลือแบ่งปันเพื่อน อย่างเงี้ย อันเนี้ยคือสิ่งที่คุณอ่ะควรจะทำ มากกว่าที่แบบฉันจะทนอยู่กับอีเพื่อนกลุ่มนินทานี้ต่อไป นึกออกปะ อันนี้ก็คือสิ่งหนึ่งที่ กระทบจิตใจของคุณโดยตรงอ่ะ ส่งผลต่อหัวใจของคุณโดยตรงเลยอ่ะ การที่คุณเลือกสังคมให้ดีอะค่ะ ครูปังเชื่อว่าคุณมีความสามารถในการเลือกได้อะ แต่สุดท้ายแล้วค่ะ ครูปังมองว่าการเป็นเพื่อนกับตัวเอง สิ่งเนี้ยดีที่สุด โอเคเปล่า นอกจากคนรอบข้างคือตัวคุณนั่นแหละ ตัวคุณน่ะโคตรสำคัญเลย การที่คุณกลับมาอยู่ในโหมดของการพัฒนาตัวเอง กลับมายกระดับจิตใจตัวเองอะ อันนี้คือการที่คุณเป็นเพื่อนที่ดีกับตัวเอง และนี่ก็คือสังคมข้างในตัวคุณเนี่ยแหละ บางทีคุณอาจจะไม่ต้องแบบไปแสวงหาใครข้างนอกก็ได้อะ กลับเข้ามาหาสังคมในตัวเองเนี่ยแหละ คือการเลือกสิ่งที่คุณเสพ ใช่เปล่า 1 อันนี้ก็คือสิ่งที่สำคัญ การที่คุณรู้เท่าทันอารมณ์ การที่คุณรู้เท่าทันความคิด สิ่งนี้คือสิ่งที่สำคัญ และถัดมาค่ะ การที่คุณจะพาหัวใจของคุณกลับบ้านเนี่ย ครูปังมองว่าการที่คุณเนี่ยได้ลองทำสิ่งที่หัวใจของคุณเรียกร้อง การทำสิ่งที่หัวใจของคุณเรียกร้องมานานแล้ว แต่คุณยังไม่เคยเริ่มลงมือทำ คุณลองไปฟังเสียงหัวใจตัวเองดูนะ ในช่วงเวลาที่คุณอยู่กับตัวเอง หรือช่วงเวลาที่คุณนั่งสมาธิ หรือช่วงเวลาที่คุณทำอะไรเพลินๆ แล้วมันมีความคิดอะไรบางอย่างที่ว่าแบบ เฮ้ย ฉันอยากจะทำสิ่งนี้ แต่ฉันยังไม่เคยทำเลยอะ อันเนี้ยค่ะ อยากให้คุณน่ะ ลองทำได้แล้ว ถ้าคุณไม่เริ่มทำวันนี้ คุณจะเริ่มทำเมื่อไหร่ คำถาม เริ่มทำซะ ก้าวเล็กๆก็ยังดี สเต็ปที่คุณสามารถเริ่มทำได้เลย ไม่ต้องคิดอะไรยิ่งใหญ่ ไม่ต้อง perfect นึกออกปะ ทำแบบฉันอยากทำอะ อารมณ์เหมือนครูมะปรางมาเปิดช่อง YouTube อะ เพราะว่ารู้สึกอะไรรู้ปะ เพราะมันข้างในมันอยากทำอะ รู้สึกหัวใจเรียกร้อง รู้สึกว่าฉันอยากออกมาพูด อยากออกมาสอน อะไรอย่างเงี้ย แล้วก็ออกมาทำ แล้วก็ รู้สึกว่า เฮ้ย มันมหัศจรรย์มากเลยที่ครูปังแบบ เฮ้ย ได้เปิดคอร์ส 21 วันนั่งสมาธิฟรีที่ผ่านมาอย่างเงี้ย แล้วก็สามารถช่วย ผู้คนได้ ได้มีโอกาส Private Coaching นักเรียน แล้วก็ทุกคนได้รับผลลัพธ์ที่ดี ว่าเฮ้ย นี่ไงคือสิ่งที่หัวใจฉันเรียกร้อง ที่บอกว่าฉันสามารถช่วยคนอื่นได้ อันนี้ค่ะคือตัวอย่างที่ว่าครูปังฟังเสียงหัวใจตัวเอง แล้วลองลงมือทำ ถึงแม้ว่ามันจะไม่ perfect ถึงแม้ว่ามันจะมีบางทีที่แบบว่า ฉันทำไม่ได้ดีเลย นั่ง blame ตัวเองอะไรเงี้ย แต่พอครูปังทำไปเรื่อยๆอ่ะ คือรู้สึกว่าเลิกคาดหวัง เหมือนคลิปวิดีโอที่ผ่านมาที่บอกว่าครูปังเลิกคาดหวังอะว่าแบบ มันจะยังไงอะ ใครจะมองยังไงอะ ไม่คาดหวัง ไม่คาดหวังผลลัพธ์ด้วย จะมียอดวิว ไม่มียอดวิว ไม่รู้ แต่วันนี้ฉันอยากทำ นี่คือหัวใจฉันต้องการจะทำ โอเคป่ะ ไม่ได้แบบสนใจว่า มันต้องแบบ perfect เหมือนช่องอื่นนะ มันต้องแบบ ไม่เลยอะ แค่ทำอะ ทำด้วยใจ แล้วก็รู้สึกว่าทุกคลิปที่ครูปังทำอะ เป็นการส่งมอบคุณค่าให้กับคนตรงหน้า ให้กับคนที่ฟังคลิป ให้กับผู้ติดตาม อันนี้คือสิ่งที่ครูปังรู้สึกว่ามัน complete แล้วอะ จะมีคนดูไม่มีคนดู จะมีคนเม้นไม่มีคนเม้น ไม่รู้แต่วันฉันทำดีที่สุดแล้วอะ วันนี้ฉันได้สร้างคุณค่ากับโลกใบนี้แล้ว ใครจะเข้ามาดูไม่ดูช่างมัน โอเคป่ะ เลิกคาดหวังแต่ทำตามเสียงหัวใจของครูมะปราง แค่นั้นน่ะ มันรู้สึกเติมเต็มแล้วอะค่ะ ได้ออกมาพูดหน้ากล้อง ได้ออกมาให้ความรู้ มันเติมเต็มหัวใจแล้วอะ อันนี้คือสิ่งที่แบบ ครูปังทำตามหัวใจตัวเองจริงๆ คุณก็เหมือนกันค่ะ คุณลองไปหาว่าอะไรคือสิ่งที่กำลังเรียกร้องให้คุณทำ จงไปทำซะ อย่ามัวแต่รอค่ะ รอ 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 หรือบอกว่าพรุ่งนี้ พรุ่งนี้ พรุ่งนี้ แล้วพรุ่งไปกี่พรุ่งแล้วก็ไม่รู้ ถูกป่ะ ให้คุณรู้ไว้นะว่าชีวิตของคุณน่ะ คุณไม่มี เขาเรียกไงเนี่ย เราไม่มีอะไรแน่นอนเลยอะ ชีวิตเราอะ มันจะดีกว่าไหมที่คุณเริ่มลงมือทำ ฟังเสียงหัวใจของคุณเนี่ยแหละ ว่าคุณอยากทำอะไร แล้วลองลงมือทำซะ ไม่เสียหาย โอเคป่ะ ไม่มีใครมาตัดสินคุณ ไม่มีใครมาวิพากษ์วิจารณ์คุณ คุณเลิกสนใจเสียงคนอื่นได้แล้ว แต่คุณกลับมาฟังเสียงหัวใจตัวเองดีกว่า กลับมาทำตามเสียงหัวใจที่คุณเรียกร้องอะ สิ่งนี้สำคัญมากกว่าเยอะเลยอะ โอเคป่ะ นอกจากที่คุณทำกระบวนการเหล่านี้แล้วเนี่ยค่ะ อีกสิ่งหนึ่งในการพาหัวใจของคุณกลับบ้านอะ คือการที่คุณอะกลับมารักร่างกายของคุณด้วยนะ ร่างกายของคุณคืออวัยวะ ที่สำคัญนึกออกเปล่าการที่คุณพาหัวใจกลับบ้านในที่นี้คือ นอกจากหัวใจของคุณที่มันเบาสบายแล้วเนี่ยค่ะ หัวใจเราเบาสบายอะจะดีมากๆถ้าอยู่ในร่างกายที่สุขภาพแข็งแรง นึกออกไหมถ้าที่ผ่านมาคุณไม่เคยฟังเสียงหัวใจของคุณไม่เคยฟังเสียงร่างกาย คุณแบบเริ่มป่วยบ่อยเริ่มมีหมอทักหรืออะไรอย่างเงี้ยเออให้คุณน่ะค่ะกลับมาโฟกัสที่สุขภาพของคุณด้วยนะ อาจจะถึงเวลาที่ดีแล้วก็ได้ค่ะที่คุณต้องเริ่มออกกำลังกาย หรือคุณอาจจะเริ่มทานอาหารที่ดีขึ้น เลือกอาหารที่มีประโยชน์กับตัวเองมากยิ่งขึ้น เออ สิ่งเหล่านี้อะค่ะคือองค์รวมทั้งหมด ทั้งจิตใจแล้วก็ร่างกายทั้งสองอย่างนี้ไปด้วยกันเสมอ โอเคไหมคุณอย่าแบบเพิกเฉยต่อสุขภาพของคุณ เพราะถ้าสุขภาพคุณแย่อะมันก็พาจิตใจของคุณดาวน์ไปด้วยใช่เปล่าแต่วันนี้ค่ะเรามาพาหัวใจตัวเองกลับบ้าน กลับบ้านในที่นี้คือกลับบ้านมารักตัวเอง รักตัวเองจริงๆ ฉันทำทุกสิ่งทุกอย่างเพื่อตัวเอง เพราะฉันรักตัวเอง ฉันรักหัวใจดวงนี้ ฉันรักร่างกายร่างนี้ แต่ฉันรู้ว่าสิ่งไหนคือสิ่งที่ฉันควรทำณตอนนี้ อะไรคือสิ่งที่ฉันทำแล้วฉันมีความสุข ฉันเลือกทำสิ่งนี้ เพราะฉันเลือกหัวใจตัวเอง ครูปังก็ขอฝากนะคะ คลิปวิดีโอนี้ ไว้นะคะ ให้กับทุกคนเลยนะคะ แล้วก็อย่าลืมนะ ถ้าใครอยากที่จะเข้ามาเรียนนั่งสมาธิฟรี 10 วันในช่วงเทศกาลกินเจ ก็สามารถแอดไลน์มาได้นะคะ เพราะพลังในการสร้างอยู่ในตัวคุณ วันนี้ krumaprang Power.insideout ขอลาไปก่อน ขอให้ทุกวันเป็นวันที่ดี วันนี้สวัสดีค่ะ